การทำหนังสือการ์ตูนของคุณรงค์เนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรที่เป็นอุปสรรคนัก แล้วก็ดำเนินไปด้วยการถ่ายทอดความสุขความคิดของคนที่เขียนการ์ตูนเนี่ยไปสู่ผู้อ่านทุกเดือนทุกเดือนนะคะ จะไปมีอุปสรรคบ้างก็เช่นเรื่องทุนในการผลิตหนังสือ ซึ่งบางครั้งสำนักพิมพ์เนี่ยจะประสบกับปัญหาเรื่องราคากระดาษขึ้นบ้างอะไรบ้างอย่างนี้ก็จะต้องขอปรับราคา แต่ว่าก็ทุกครั้งที่มีการคุยกัน กับบรรณาธิการคือตัวคุณรงค์เองเนี่ยในเรื่องการปรับราคา ด้วยหลักการที่คุณรงค์ต้องการที่จะให้เด็กทั่วประเทศเนี่ยมีโอกาสได้อ่านชัยพฤกษ์การ์ตูน เพราะว่า อย่างที่เรียนว่า หนังสือเล่มนี้เนี่ยเด็กอ่านกันทั่วประเทศยอดเป็นแสนนะคะ แล้วก็ แน่นอนเด็กต่างจังหวัดไม่ได้มีเงินมากนัก คุณรงค์ก็จะยืนหยัดในเรื่องราคา ก็พยายามคุยกับเจ้าของสำนักพิมพ์ว่าขอให้ยืนราคาเอาไว้ บางครั้งมันก็จะออกไปในลักษณะที่ว่าลดจำนวนหน้าสีลงบ้าง เพื่อทั้งหลายทั้งปวงก็คือเพื่อให้เด็กสามารถที่จะซื้อชัยพฤกษ์การ์ตูนอ่านได้